เรียงตัว กราบ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทำความสะอาดห้องเรียน ในหัวข้อสิทธิการมีส่วนร่วมนะคะ วันนี้ที่โรงเรียนของเราจะมาทำความสะอาดห้องเรียนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำคุณครูอยากให้พวกเรามาโหวตกันว่าเราจะเริ่มทำอะไรกันก่อนดี มีใครจะยกมือบ้าง หนูค่ะ ครูคะเราน่าจะทำความสะอาดโต๊ะก่อนนะคะ จะได้ทำอย่างอื่นได้สะดวกค่ะ หนูเห็นด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะ เอาล่ะงั้นถ้าใครเห็นด้วย เราก็เริ่มทำความสะอาดกันเลยนะ
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมฝุ่นนั้นไม่สะอาด ไม่กวาดมันก็ไม่ไป เด็กๆควรจำใส่ใจ เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปขี้ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบ เรียบร้อยคอยจัดคอยดูอย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถู อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไว้หัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสายกวาดบ้านเป็นของง่ายได้กวาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด กวาดกวาดกวาด ถู
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมฝุ่นนั้นไม่สะอาด ไม่กวาดมันก็ไม่ไป
เด็กๆควรจำใส่ใจ
เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปขี้ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบเรียบร้อยคอยจัดคอยดู
อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถู
จะว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไหัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสาย
กวาดบ้านเป็นของง่ายได้
กวาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด กวาดกวาดกวาด
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมฝุ่นนั้นไม่สะอาด ไม่กวาดมันก็ไม่ไป เด็กๆควรจำใส่ใจ เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปขี้ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบ เรียบร้อยคอยจัดคอยดูอย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถู อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไว้หัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสายกวาดบ้านเป็นของง่ายได้กวาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด กวาดกวาดกวาด
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมฝุ่นนั้นไม่สะอาดไม่กวาดมันก็ไม่ไป
เด็กๆควรจำใส่ใจ
เด็กๆควรจำใส่ใจไม่กวาดไม่ไปขี้ฝุ่นยังมี บ้านเราต้องมีระเบียบเรียบร้อยคอยจัดคอยดู
อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถู
อย่าว่างเว้นเห็นแล้วต้องช่วยถูเพื่อให้น่าอยู่เจริญหูเจริญตา หัดไว้หัดไว้นะเรา ยามเช้ายามบ่ายยามสาย
กวาดบ้านเป็นของง่ายได้
กวาดบ้านเป็นของง่ายได้ถ้าไม่ใส่ใจขี้ฝุ่นจะเต็มเมือง
กวาดกวาดกวาด
กวาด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 
กวาดกวาดกวาด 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 กวาดกวาดกวาด
วันนี้ที่เราที่เรามาทำความสะอาดกันนักเรียนคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ มีใครจะตอบบ้าง
หนูค่ะ หนูคิดว่าทำให้ห้องสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
คนต่อมา
หนูค่ะ เกิดความสามัคคีค่ะ
คนต่อมาค่ะ
มีดีต่อสุขภาพ ไม่มีเชื้อโรคค่ะ
และคนสุดท้ายล่ะ ทำให้มีระเบียบมากขึ้นค่ะ คำตอบที่นักเรียนตอบมาคุณครูคิดว่าถูกต้องทุกคนนะคะ การสรุปได้ว่าการทำความสะอาดครั้งนี้มีประโยชน์ดังนี้ ความสามัคคี ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สุขภาพที่ดีนะคะ การทำความสะอาดครั้งนี้ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนมากนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ ขอบคุณค่ะ
เตรียมตัว กราบ ขอบพระคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ชยานิชหอมจันดี ชั้น ป .สี่ทับห้า เลขที่ สิบหก ค่ะ แสดงเป็นคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาดฟ้าเจริญชัย ป สี่ทับห้า เลขที่ เก้า แสดงเป็นคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพร usayapant ป สี่ทับห้า เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ แสดงเป็นเด็กนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยาดา โอบวิรัตนา ป สี่ทับห้า เลขที่ แปด ค่ะ แสดงเป็นนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญยวีจระวิวัฒน์ ป สี่ทับห้า เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ แสดงเป็นเด็กนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัทเจียมจิตานันท์ชั้น ป สี่ทับห้า เลขที่ สี่ แสดงเป็นนักเรียนค่ะ